สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วาจะมาแนะนำนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์หน้ากว้างนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้เป็นหลังกลางนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสองจุดสาม ตารางวาค่ะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ มีห้องนอนชั้นล่าง จอดรถได้หนึ่งคันนะคะ บ้านหลังนี้เราแถมเฟอร์ให้ครบชุดเลยนะคะ มีห้องรับแขก โต๊ะทานข้าว เครื่องดูดควัน หัวเตาแก๊สนะคะ ภายในห้องน้ำเราก็จะใส่เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้นะคะ ชั้นบนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันด้านในนะคะ ถนนหน้าบ้านก็จะกว้างๆแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเสนาวิลล่าเก้านะคะ ถนนคู้บอน ยี่สิบเจ็ด แยก หกสิบ นะคะ เข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ เข้าทางกาญจนาภิเษก หกทับหนึ่ง ก็ได้นะคะ ใกล้มากๆ อันนี้เป็นโซนของหน้าบ้านนะคะ เราก็จะทาบ้านเป็นสีขาวนะคะ สีขาวดูสว่างสะอาดตาค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในนะคะนี่ค่ะเราแพนเข้ามาดูนะคะ เป็นที่จอดรถนะคะด้านในค่ะ แล้วก็จะแพนเห็นทางหน้าบ้านนะคะ ถนนกว้างๆ ขึ้นไปหนึ่งสเต็ปนะคะ เป็นหน้าบ้านค่ะ เราใส่บานสไลด์บานเลื่อนไว้ให้นะคะ บ้านเลขที่สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับหกเจ็ดแปด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสายมูนะคะมาบวกได้เลยนะคะ บ้านเลขที่นี่บวกออกมาแล้วสวยมาก เฮงมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่เป็นโซนห้องรับแขกนะคะ เราใส่โซฟาไว้ให้นะคะ ชั้นวางทีวีไว้ให้ค่ะ ตรงเข้าไปข้างในเราก็จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ โต๊ะทานข้าวเราแถมให้หนึ่งชุดนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านข้างก่อนขึ้นชั้นบนนะคะ เราตกแต่งไว้หมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยค่ะเราพาเข้ามาโซนด้านในนะคะ นี่คือห้องนอนชั้นล่างค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยหรือจะเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้องนะคะ ด้านในขวามือเข้ามาเราก็จะเป็น ห้องครัวซักล้างนะคะ เคาน์เตอร์ครัวเราต่อเติมให้ใหม่นะคะ ใส่บานสไลด์ไว้หากลิ่นกันกลิ่น เวลาทำอาหารนะคะ จะไม่รบกวนเข้ามาห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวพี่วาพาขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาถึงโซนชั้นบนนะคะ เข้าไปดูห้องน้ำเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงบันไดนะคะ เราตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะ ห้องน้ำ อันนี้คือห้องนอนด้านหน้านะคะ มีระเบียงใหญ่ๆนะคะ สามารถมองออกไปเห็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ เก็บผ้า ห้องนอนใหญ่นี่สามารถเปิดประตูเข้าไปหาห้องน้ำนะคะ ได้ เราใส่เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้นะคะ หนึ่งเครื่อง ค่ะ เปิดออกไปเป็น บันไดค่ะ ทางลง เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนด้านหลังนะคะ ห้องนอนด้านหลังจะเป็นสองห้องนอนนะคะ พื้นเราจะปูเป็น อ่า เอส พี ซี นะคะ สวยหรูดูแพงค่ะ พื้นโดยทั่วไปของ เอส พี ซี เนี่ยเราจะใส่แต่บ้านเดี่ยวนะคะ แต่ เรา ให้พิเศษกับลูกค้าไปเลยค่ะ เราใช้ เอส พี ซี กับบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสองจุดสาม ตารางวานะคะ สี่ห้องนอนค่ะ สองห้องน้ำ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะ พร้อมอยู่ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดพี่วาได้เลยนะคะ ตามนัมเบอร์ที่พี่วาจะให้ไว้ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ